เพิ่นก็จะได้อยู่เป็นแปลน
พวกกล้วยก็ออกดินกระไถออกนะฮะนี่เอกกี้ซียูมาแล้วนะครับผม
ดู ชายคาด้านหลังก็จะไปติดทางด้าน
เยอะนะ
รั้วทางด้านนู้นเนาะต่อแดนกันนะคะ
เราจะมา
นี่ครับไถ
เสาเขตแดน
นะฮะดันไถดันนะฮะ
เออ เออเยอะ
เคลียร์ป่ากล้วยเคลียร์
ด้านนี้นะคะก็
อ่ะล่าสุดนะ
กองดินเนาะพี่น้องเนาะ
แบ่งไว้นะเพื่อที่จะเป็นทางเดินเนาะเราคุยกับ
เอฟ ซี เราก็คุยกับ ทาง
คุณพ่อเขาเรียบร้อยแล้วเนาะ
ญาติญาติแล้วนะ ใช่สรุปก็คือเราทำสี่คูณสี่ตรงนี้
สี่คูณสี่
ประตูข้างหน้าหนึ่งอัน
ข้างหลัง
ข้างหลังหนึ่งอันหน้าต่าง
ซ้ายขวา
ซ้ายขวาอย่างละหนึ่งแล้วก็
แล้ว
ตรงนี้ทาง ญาติญาติตกลงกันแล้วว่าต้นกล้วยแล้วก็เนินตรงนี้เกลี่ยลงไปได้เลย
อืม เคลียร์ลงได้ให้มันเพียง
อ่าต้นกล้วยเราก็
เคลียร์เฉพาะ
เหลือเหลือตรงนู้นเนาะหน่อยนึงเนาะตรงนี้ก็ออกเนาะ
เออ แมนแมนเอาที่มันพื้นที่เฮาที่ใช้นี่ละ
ต้นกล้วยต้นกล้วยต้นนี้เนี่ยเนี่ยเอาออกเลยเนี่ยมันจะได้ไม่มียุง
อืม
นั่นแหละแม่เอาออกไปเลยทั้งหน้าก็เลย
เนาะ
จ้า
เออ
เดี๋ยวทั้งหันเพิ่นก็ตัดถิ่มคือเก่าแหละมันก็ต้อง
ข้างหน้านี้ก็เอาไว้ให้เพื่อนก่อน
อืมอืม
เราก็เกลี่ยเฉพาะแถวนี้ก่อนเนาะพ่อเนาะ
อืมอืมอืม
เดี๋ยวเราให้พ่อเพื่อนไปหารถไถมาดันเนาะ
เอาออกเขตนี่เนาะอันนี้ไว้เนาะหรือว่าอย่างไรเอาไว้บ่ดิมึงนี่
เพราะกล้วยน่ะปลูกปีนึงมันก็ได้แล้ว
แม่เพื่อนบ่ได้ยากน้ำต้น
อืม
บ่ได้ยากบ่ได้ยากนำ
กล้วยเพื่อนว่า
เกะ
ต้นไม้
เกะ
พวกกล้วยนี่
เกะ เพื่อความสวยงามเราออกรถเทปนี่ตัดหน้ามันเลย
เขาสิถิ่มอยู่แล้ว ก็ปรับได้ก็ป่าก็
เอาออกแล้วปรับเลยไหมพ่อ
นี่ก็เอาแล้วนี่เพื่อส
แฮ่งดีเลยมันจะได้
มันจะเป็นเดิน
เสมอเลยนะ
เอาเอาจังซี่
เข้าไปเลยเพื่อความสวยงามเลยนี่
ต้นกล้วยนี่
เออ
ผู้ใดอยากเอาไปให้งัวให้ควายให้หมูให้เพิ่นมาตัดเอา
ให้เพื่อนมาตัดเอาโลด
ให้เพิ่นมาตัดเอาล่ะมาตัด
เออบอกเขาเลยให้มาตัดเอามันเสียดายได้ดุดดุดทิมนะ
บ่ เกะ กระเทินได้เฮ็ดเลยนะฮะมันแต่งเลยตัวนี้
มันบ่มีผู้เอาดอกตอนนี้เขาเอาเขาก็เอาใบมันนั่นแหละ
ไปพูดเลย ออกหมดนี่ มันจะงามมันไม่
เมียแปรนั่นแหละ
เอาไปเฮ็ดให้ให้หมูเนาะ
ไม่ไม่ก็เป็น
เออ
หมูมันกิน
นี่
ก็เขาก็เขา
ได้นี่เลย
นี่นี่ข้าไว้แล้วไว้แคบๆนี่เก๊
เอาไปก็อีดเลยเอาเมื่อเมียลีก
เก๊
บ่มีแล้ว
เออ
บักนี่บ่ได้ยินเว้ย เก๊
อิหยังล่ะพ่อใหญ่
ฮะ
เก๊
ห้องยังอยู่พุ่นล่ะ
เอาไว้แคบๆนี่ต้นกล้วยนี่
เอ
เอาไว้สอง
เออเออ
อเอาไว้
สามต้น
เออไว้แคบๆนี่
เอาไว้ต้นนึงมันก็แตกขยายกล้วยนั่น
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า
โอเค
ปีเดียวก็ได้หลายก่อเนาะพ่อเนาะ
โอ้
สรุปเนาะ
นี่ตัดทิมมันมาตายเลย
มันหก
ไม่ไม่
มันแตกนอขึ้นมาใหม่ด้วยนะ
แมนมีมีนอแมนแมน
กล้วยมันง่าย
เนี่ยครับยายพรของเท
เอาลงหม้องไหนมันก็ได้
พรจะได้บ้านมาวันนี้
ยายดีใจ
ดีใจ
อ่าฮะ
บ่
บ่ดีใจบ่
เออ
ดีใจบ่สิได้เฮือนใหม่แล้ว
ดีใจ
เออเอาพูด
เออ
ดีใจมีหม่องแล้ว
เลยเออ
เอ
มี
เออ
อ
หูมี
เมื่อนี่ซุมโมข่อยสิไปตัดเหล็ก
ครับผม
เฮ็ด เฮ็ดอิหยังเอาไว้ก่อนเตรียม
เตรียมเตรียมความพร้อมไว้
แล้วไม่แน่เราอาจจะมาปรับดินวันนี้เลยไหมดูไง
เออมาทีหลังมาแล้วก็ทำเลยเนาะปรับแป๊บ
อืม
หรือว่าค่อยปรับ
เดียวปรับอ่ะ
ให้ให้ให้จ้างรถไถเข้ามาปราบเลย
เออ
เดี๋ยวให้รถไถเพิ่นก็ได้เอารถเอาเพิ่นเอารถไถเพิ่นมา
เอายังไงก็ได้เดี๋ยวมาก็ได้ไม่ไม่ยาก
แล้วแต่เจ้า
อืม
เออโอเค
อืม
ใช้เจ้าผู้ใดเจ้าผู้ใหญ่ที่สุดยกมือขึ้น
เจ้าไทโซค่ะ
นี่
นี่ไงชุด อ้วนชุดอ้วนชุดเนี่ย
นี่ นี่ตัวใหญ่ตัวที่สุด
อืมตัวใหญ่
ใหญ่ทั้งร่างกายใหญ่ทั้งกำลังใหญ่ทั้งจิตใจใหญ่ทั้งจิตใจ
เป็นไง นั่นแหละบอกถือครับเนี่ยจิตใจพร้อมเลยครับเนี่ย
อ่าเนี่ยคุณแม่พูดดีนะฮะ
จิตใจคนงาม
ครับผมครับ
ไป
อ่าสรุป
เริ่ม
สรุปนะ
ก็คุย
สี่เมตร
สรุปตามนี้แหละอืม
คุยกันรู้เรื่อง
เรื่องนะ
หลังจากที่เรามาเราไม่เจอญาติ
อ่ารู้เรื่องตัวเนาะบ่คุยกันมันสิรู้เรื่อง
ไม่
ญาติๆของ
แม่นบ่ล่ะ
เจอ
แกเลย
สิยากหยัง
เราจะหาจุดตัดสินใจไม่ได้เนาะ
ง่ายเลยใช่นี่หน่วยเลยนี่
แล้วเราก็
ฮะ
หน่วยเลยนี่
เลยไม่ได้ตัดสินใจสักที
หน่วย
วันนี้แหละ
วันนี้ก็เลยมาบุกบ้านยายพร
อ่าเฮ็ด YouTube นี่ล่ะบ่ได้หน่วย
จ้า
เพื่อที่จะมาหาญาติญาติ
ใดดอกช่วยคนแบบว่าออก
คุยกับ
ยายพร
ช่วยคน
ญาติด้วย
ถ้าเกิดยายพรขึ้นอยู่บ้านใหม่สบายสบายเอ้
บ่มีจั่งซี้อืม ไปหลายแล้วแถวเรานี่ไปหลายเจ้าเลยเดะ
ง่าย
เอายายพร
เจ็ดแปดเจ้า
โอ้ยตอนนั้น
ก็อย่าเพิ่งแอเด้
เลยเดะอยู่ทำเรา
ร้าน
อ
นี่เดะ
ไม่เอง่ายมากใหญ่
มาเล่นด้วยนะ
ผู้ใดบ่มีห้องน้ำเราก็เ
อ่า เจ้าแอ้
ได้ทุน
ฮ็ดห้องน้ำ
ก็ให้ให้ลูกหลานอยู่แหละเจ้าแอ้แหละก็เลย
ที่ตัวได้ทุนง่ายง่ายก็บอก
ยายยายอย่าเพิ่งแอเด้ต้องอยู่
ก็มีพวกผู้ใหญ่ใจดีเพิ่น
มันไม่
หลายๆ
ทุน
แน่
ก่อน
ให้ล่ะเพิ่นเพิ่นเบิ่งถ่ายให้เพิ่นต้องถ่ายให้เพิ่น
ยายไม่
อย่าฟะอย่าฟ้าเว้า
เบิ่งแล้วเพิ่นก็สิ
อย่าฟ้าเว้า
เออ
ตัดสินว่าเอออันนี้เพิ่นสิสร้างอันนี้ให้อันนั้นสร้างอันนั้นให้หมู่ข้อยคือ
อ่ะบ่ต้องเว้าพอแล้ว
บ่ต้อง
ยาย
ว่าเป็น
เว้ายายดีใจ
ยายยังไม่ได้ไม่ได้อยู่บ้านใหม่
คนไปถ่ายอย่างเดียวแล้วก็เบิ่งให้เพิ่นแล้วเพิ่นก็สิใ
อย่าตื่นเต้น
นั่นแหละอย่างนั้นแหละ
ห้ให้งบให้หยังมาให้อืม
ยายตื่นเต้นสิ
ไป
หมู่ข้อย
คน
ละย่าน
ก็แค่ทำคลิปซื่อ
ดีใจแฮง
คนละย่านเมื่อเราดีใจได้เฮือนไหมนี่แหละไอ้เจ้าอย่าตื่นเต้นเลย
ซื่ออืมออกแรงเฮ็ดให้ อืมนั่นล่ะ มันมีเพิ่น
ความสูงมัน
สัญญา
สัญญา
เอออย่า
โอเค
ถ้าถ้าเจ้า
ตื่นเต้น
เอาเอา
ตื่นเต้นแล้วเจ้าแอ่นะหมูหนูผิดหวังขนาดเด้
ก็บ่สูงปานใดดอก บ่สูง
บ่
บ่
สี่คูณสี่
สูง
สูงดอก
มันสูงบ่ได้ดอกมัน
อย่า ผู้แม่นจะบุญ
เออก็เฮ็ด
อืม
ให้แล้วดีใจแล้วโอ้ตาย
พอดีอยู่เนี่ย
บ่แม่น
แม่น
เราเสียได้บุญแล้วได้
เด้เจ้าต้องมา
ก็มา
เดือน
บาป
ซะ
เลย
ปอบ
ก่อน
ก็มาเบิ่งเนี่ยไปแต่แอะง่ายอยู่บ่
ดันออกไปแล้วมัน
อย่าพาวเอ
คำบ่ขี้จักหน่อย
อย่าพาว
เออ
มามา
เอ
อะฮะ
มากินน้ำเย็นน้ำกันสะก่อนเพื่อ
จ้าจ้าจ้า
ครับผม
สิหมดความหายใจ
อืม
ขออนุญาตอยู่เฉย
เออปอบอะไร
เอาว่าว่าว่าไม่ไม่ต้องทำอะไร
ยายบ่
เออ
แก
ต้องเว้าวันที่นี่พวกหนูเว้าเอง
ไปถามแล้วเดี๋ยวค่อย เออ
ฟังเอง
ครับ
เดี๋ยวค่อยอยู่อยู่บ้านหลังใหม่
ถ้ามีคนเอาเจ้าบ่เอาบ่
เนาะก่อนเนาะ
นั่นแหล้วไป
เจ้าก็ตัด
เดี๋ยวเดี๋ยวยายเอก่อน
ให้ใบกล้วยก็ไปให้อันนั้นเนาะเมียแปร
บ่ได้บ่ได้เอ๊ะก่อนบ่ได้ต้องอยู่ซะ
ไม่ได้
หั้นเลา
บ่
ไม่ได้ไม่
ก่อน
เพิ่นเพิ่นเอา
ว่าเล่นดอกเราเล่นเนาะ
ให้งูให้ควายเขา
เออเสียดายฟันถิ้ม
ไม่ง่ายแข็งแรง
แข็งแรงอยู่แข็ง
ให้เขาปรับให้โลด
เอง่าย
แรงอยู่
นี่มันจั่งสิได้เทื่อเดียวงามงามเลย
อ่าประกาศประกาศใครอยากได้ต้นกล้วยรีบมาตัด
อ่า
นะฮะ
เอาเลย
ครับผม
อืม
แม่น
ไปไปนั่ง
เพราะว่าซุปเปอร์ไฟสีดันทีม
โอเคครับ
บ่มี
แล้ว
เคลียร์รู้เรื่องแล้วครับผม
หัวเก้าอี้ก็เออนั่ง
เคลียร์กันลงตัวแล้วครับมันบ่เคลียร์บ่ได้ต้องคุยกันเดี๋ยวเฮ็ดมามันมีปัญหาแม่นบ่ล่ะ
ค่ะยาย ไปไปไป เขาห่มเขาห้อย
เราก็บ่แม่นว่าบ่อยากได้แม่นบ่ล่ะแต่เราก็คุยกันซะก่อนว่าสิเอาจั่งใดอยู่หม้องใดแม่นบ่ล่ะ
เออ
เออก็ต้องแนวหั้นล่ะบ่ได้ว่าเดะ
มาเห็นมาส่องกันมาจากไส
บ่
แนวใดว่าสิมาสร้าง
เออๆๆ
มาเฮ็ดสิเอาแนวใดสิเฮ็ดแล้ว
อาเราก็ต้อง
เอาที่มันง่ายๆเฮ็ดมันบ่ยากดอก
อืมๆๆเขาก็เฮ็ดง่ายง่ายคือกันน่ะ
ไปถามว่าสิเฮ็ดย้านมัน